หญิง
จ๋า
เขาก็ได้เกี่ยวเข่าสองคนเพื่อนสาวไปใส่เบอร์ทีมงานอีวอกอีเวนต์เธอน่ะ
โอ้ย อยากซา เวลาเวียกเวลางานน่ะเวลาฉันเอิญน่ะก็หายบ่มาซอยมาอย่างฉันเดี๋ยวฉันก็งงคือกันเด้อโอ้ ว้ฉันก็งง
แล้วโทรไม่โทรหาเจ๊ไพหรอได้ข่าวว่าเกี่ยวข้าวเร็วๆที่ก่อฟางอันทางดากแล้วน่ะแล้วเป็นจังใดแน่
ห่อนก็ห่อน โอ้ ฉันโทรหาลาวอยู่เมื่อวานน่ะลาวว่าเออเดี๋ยวว่าสิไป
นี่ก็เบิ่งในเวลาจะสำใดแล้วนี่ ดวงตะเวนมันถ่างฉันแล้วฉันห่อนฉันแดดก็บ่เห็นมาจากเทือ
โอ้ เนาะ
โพดโพเบิ่งดูหน่าโอ๊ย โทรหาเจ๊ไพให้มาเลยนะเดี๋ยวนี้
จ้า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 อีกสักน้อยหันลาโอ้ยมันอยู่ก็ฮ้อนฮ้อนโพดฮ้อนโพดค่ะ บ่ฝนบ่หยังเลยบ่ อู้
สาววรินทร์วันนี้ต้องกินน้ำตาเพราะหนุ่มอุบลไม่มาแห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน
หญิง
ไงจ๊ะ
พี่ไพ่มาแล้ว กว่าสิมาเนาะตั้งโดนเนาะ จนเที่ยงเหรอเธอ
โอ้ยเนาะ ก็สิเกือบบ่จุดถูกใส่เนาะ พี่ลึกเนาะ
โอ้ยอยู่ใส่นอ อุตส่าห์เอามาฝากแม่ ไปทางไหนนอ คือไปเห็นแต่คนนอกมันนี่นอ
ก็เกือบ
จนจะเที่ยงแล้วนะหญิงถึงจะมาเนาะโอ๊ย
โอ้
เนาะเจ๊ไพ่กันดิ
งงนะเอาอย่างมากวะ
น่าเอาอย่างมาฝากเขาวะ
คือสิสาโท
คือสิเศร้าเมื่อยเนาะเที่ยงนิ้ว
ของ สิพาจวดอีกบ่
นี่มานี่นี่นี่ป๊อกป๊อกป๊อกเบิ่งนี่แม่สาโทสาโท มามาสาโท มามาจะโบกมามา
เออเออ
โอเคโอเค
เออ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  ฉันเข้าไปเออเออเออ ไปไปไป
โอเคค่ะ
ไปเข้าไปเฮา น่าเอาอย่างมาเนาะ
ใส่เจ
มา
ไม่อย่างมาฝากค่ะ
นี่ปักปักปัก
อีหยังแม่
มา
ปลาแดงนั่งไอบ่ มาแต่บ้านบ่
โอ้
มาแต่บ้านมา
โอ้ยใส่เบิ่ง มีแห้งห่อนก็ห่อนเนาะ ชิมเบิ่ง
มา
ถามให้ถามก่อน จากโมจากย่าละผึ่งมาจ้ะ
โอ้ยก็ฟ้ามาแต่บ้านเนาะก็สินั่งรถมาแม่บักนี่โอ้ย
มีบรรยากาศว่าค่ะอยู่บ้าน
บ่มีโอ้ยบ่ได้เบิ่งคักแน่
เตะ คักเนาะ
จ้า
โอเคจ้ะ
ว่าแต่อันดากเศร้าหายละเตะ
หายแล
นึก้ว่าเอาหมอมาปัวมาอย่างบ่
ว หายแล้วบ่ปานใดดอก
เมื่อย
ฉันงามอยู่บ่
เธองามตลอดดูดีตลอด
งามมันไม่มองติเลยเนาะเฮ้ย
บ่มีติเตะ
คิวนี่ก็งามบ่
งามคนเกิดวันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์เท่านั้น
จันทร์แล้วดีดีดี
อยากให้สอนภาษาโซ่
อ้าวว่ามาอีหยัง
หมานี่อีหยัง
อาจอ
อาจอ ไก่เด้
รวย
รวยหมูเด้
อลีก
อลิก วัวเด้
ระ
บอกไม่ดู
ระ
ระ ควายเด้
จะเรียก
จะเรียก อะไรควายเด้
ควายควาย
ควายคือหยัง
ควายควายควายอะไรคือควาย
อ๋ออันนี้เด้
ดวน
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 หรือหมวกหมวกหมวกเกี่ยวเข่า
อ๋อ
ดวน
อันนี้บ่
ภาษาโซเรียกดวน
อ๋อ เจ้าอุ้มอีหยังเอื้อย
บรองเจบรองเจ
อีหยังอีหยังคือบลองเจ
เล่าไม่เล่าสาโท ภาษาโซ่บลองเจ
เอาเป็น ไหเลยบ่เป็นโอ่งเลยบ่
แมนแมนแล้วมันจึงเมาไหว
ปอ เจ้านี่สุดยอดเนาะ
ยอด
แน่นอนเลย
แซ่บล่องอยู่บ่
บ่ข่อยบ่เคยกินบ่เคยเห็น
บ่
เอาเลยเจ้าเต็มที่เลยแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้
ข่อยสิเอาตาม
ของอีสานบ้านเฮาบ่นี่
เออเคยทานบ้านเฮาเนี่ยแหละเห็ดเนี่ย
โอ้
ข่อยเอาต่อเด้อฉัน
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย บู
โอ้ วินวินแหม่
เอาลุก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  โอ้ย แสบคักเนาะ
วินหัวไหม
มา
ใส่หน้ามันนี่
มาอีกจับบึดมึงดู
เอาอีกบ่
เอาอีก
สิบ่นักบ่
ว่านักดอ รสชาติมันเป็นจังไดหวาน
หวานอยู่
ป้าอุ้ยคือสิดีคักเนาะอันนี้
เออ
โอ้ย
เฮ้ยอยู่บ่เฮ้ย
เอ้าบักห่านี่ทางมีกับบ่ย่าง
เฮ้ยขึ้นว่างบ่
โอ้ว่างหั่นแหละ โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเหยียบข้อเขาซะ
ไม่ลิดดิ
เขาเอาลงก่อนเลย
มื่นไปเก็บข้าวซอยให้มันเด้อ
ไปจังโมงวะ
8-9 โมงละตอนบ่ายไปไสวะ
มีแนวไปอยู่
มื้ออื่นพ้อกัน
โอเค ป่านนี้น้องเมฆคือสิทาแล้ว ไปก็ซะ
อ้ายสิพาน้องไปไส
ไอ้จะพาไปเอ็ดบัตรบอ
บัดบอกมันคือหยัง
เดี๋ยวไปถามเจ๊ไพเอา
อ๋อ
ฮันเดบัตรบอ
อ๋อ นี่บ่ต้นนี่บ่ต้นใหญ่ๆนี่บ่จ้ะ
แมน
อ๋อ
อยู่น้องทาเก็บเด้อไอสิขึ้นนี่
จ้าอ้ายขึ้นดีๆเด้อระวังตกเด้อจ้าเด้อ
ขึ้นอีหลีได้นี่
จ้า ระวังแน่เด้อ
โอ้ยอยากกินนี่ก็อยากกินแต่บัตรบออีเมนี่ เอาเด้อเด้อฮับเด้อ ฮับเด้อ
อุ้ยอ้ายขยโยนจังสิน้องเจ็บเด้อเนี่ยมันถึกน้องนี่เห็นบ่เนี่ย
ไปพอแล้วไอจะพาไปนั่งเล่นมันนี่
จ้าไปก็ไปจ้า เบิ่งนกพุ่นน่ะอยู่เทิงต้นไม้หันใหญ่ขนาดเลยนั่นน่ะ
ใช่ล่ะอยู่ทางไหน
เทิงต้นไม้นั่นน่ะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไอทีมก็ซะ
อ๋อ
ไปไปไปนั่งมาหัน
จ้าจ้าจ้า
บรรยากาศบ้านเฮาดีเนาะไปอยู่ไสมาคือบ่เคยเห็นหน้า
ดีอยู่จ้ะไปอยู่กรุงเทพกับพ่อกับแม่แต่น้อย ตอนนี้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านโควิดมันหลายจ้ะอ้าย
อ๋อดีแล้วล่ะที่กลับมาอยู่บ้านเฮานะ
เมื่อวันก่อนไปถามภาษาโส้นำเจไพ อาจอนี่แปลว่าหยัง
แปลว่าหมาบ้านอ้ายเอิ้นว่าอาจอ
อ๋อ ไปพากันกลับไปมันมืดแล้ว
ไปไปซะ
ไปจ้ะ
โอ้ยคิดฮอดสาวเมื่อคืนนี่เด้เนาะ
โอ้ยเป็นไง
คืออยู่ โห หอยใหญ่ว่ะ
เหน่าเสย
หอยเน่า เน่าเสย ไปไป ฟ้าวแล้ว
โอ้ยเป็นไงวะ
โอ้ยผู้สาว
หิวเละ
เขาโตนี่หลายขนาดเป็นตะสีดีขนาด สีมือใดก็บอกเฮาในอยเด้อ เฮาอยากสีแห้งแล้วได้นี่
เบิดมือเฮ้ยละสีกันเลย
จัดไป
เดี๋ยวกูจะไปเอิญมึงอยู่เฮียนครับ
อ้าว อ๋อ เป็นอย่างกันเนาะ โอ้ยโทษทีโทษทีฉันมาสาย อุ้ยเร็วกันแม่สุดยังบนแรกแล้ว
จิหาเนี่ยมันมายังวะ
หมดแล้วจังมาเนาะเจหาเนี่ย
มาหาสิแตกยังวะ
แล้วจังมา
มาหาสิแตกยังเวลานี่
คักอยู่ของแท้ของแท้สูหันมีแต่แนวของแท้
สีดุจนขาลอย
ไม้บริชอบอย่างได้ไง งานหลายแม่งานอีเวนต์หลายแม่ขออภัยเด้อ
อีเวนต์หยังเนาะ
โอ้ยกะหลายเนาะคนมีงานมีเวียกอะล่ะ อบตอบตอบตบ่แตกอะไรหลายโอ๊ยสิว่า มาซอยกันนะ นี่ว่า
มื้อนี้จะได้กินปลาอยู่บ่เจ๊ไพวันแฮค่ะ
เสีย เช็ดก่อนแน่เสียเอ้ย เสียรถได้เนาะเสียปะแก้วเสียจิแกง มาเด้อ โจจะมาเด้อ เกิดมันนั่งแน่
สวัสดี
โอ้ มาเด้อ มาปนัง โอ้เตรียม เตรียมได้ไหนเนี่ย
เอ๊ะไปจังได
ได้โยได้โยอ่ะพอคอเนี่ย
ว้ายประคอเขาใหญ่กว่าอีก
โอ้ เราโอ้
เป็นตาได้อยู่บ่ปลามื้อนี้เนาะ
ได้อยู่
ใส่ใส่ใส่ ได้แล้วเนาะเจ๊เนาะ
เออ
ไปไปขึ้นขึ้น
ส่ำนี้มันสิพอกินบ่ล่ะอ้าย
ป้อมป้อกันที่จะเบื่อเคาะปูเถอะ เนาะเจ๊เนาะ
เออ
มาเคาะปูไทยดอก
อักราเจอ
ไอ้กล้าเจอไอ้กล้าเจอหรอ
เว้า เว้าอีหยังก็ให้น้องรู้จักนำแน่
ภาษาทรอภาษาโซ่
กว่าเอเติงกว่าเอเติงอะไร แม่เติงทำไมนะ
ปลาเคาะใหญ่คืออีหยัง
เสียละคะ
เติงกันนี่
ใส่ล่ะ
อักราเจอ
ฮะ
อักราเจอเช่งสะเจอ
อากาคืออีหยัง
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
ปล่อยปล่อยละบ่
เออ
เอาคือไปปล่อย
ทำนี่ก็พ่อกินแล้ว
เจ้ากินผู้เดียวสิพ่อบ่เนี่ย
เคาะปูนก็เอิญยังไง
ปลาคอใหญ่ยังอยู่ ถ้าเคาะก็มีอ่ะเนาะ
มีอ่ะนะ
ผู้สมัคร
ตำแปลงนั่นน่ะ
ว้าว
อยู่ทางใดเนาะป่าเนาะหิวละเด้อสู่โอ้ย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 
มาแล้วแม่
ตายเอามาโอ้ยกิน นี่เต้ป่า มาได้สำเนียเต้
ปลาคอใหญ่ก็มีอยู่
โอ้ย
แมลงพากันวางบอ
ว้า
เอาเลย
มีหยังสิไปใส่
เอาสิพาไปกินข้าวจีอยู่บ้านฉัน โอเคบอ
โอเค
เอ้ยตัวให้ว่างเด้อ ฉันบ่ไหวอีหลีปลาเนี่ย โอ้ย จะเนี่ยได้ดอกหาปลากันได้ซ้ำนี่
ทิมทิมทิมเอาไปทิม
กินโลดกินโลด เนี่ยให้แม่ม่านกิน
ใส่เนาะสมนี่ คือบ่เห็นมาจากเทื่อไหมหม้ออะไรไหน โต๊ะจะมาเอามานั่งในไปเตอะมาไหน มันกี่โมงกี่ยามยังไง ฮะโอ้ยยังอื่นตั้งอะไรวะ ไปโต๊ะเลยวะ ชะแงด
เอาคือยังบ่มีไผมาเลยอ้าย
เอ้าแล้วไผมาดังไฟอยู่นี่
สงสัยเป็นเจเล็กแน่ๆเลยจ้ะ
แม่นไอ้กระบาจังสันละ ไปซะเฮานั่งขาเขาจักหน้อยก่อน
จ้ะอ้าย มื้อนี้คือสีหนาวๆเนาะอ้ายเนาะ
ไอไปเอาผ้าก่อนถ่ายจะข้าวเด้อ
จ้า มื้ออื่นอ้ายสิไปไส
ไอบ่ได้ไปไสเรียนออนไลน์อยู่บ้านนั่นล่ะ สิพาไอไปไส
บ่จ้าน้องถามซื่อๆนึกว่าอ้ายว่างจ้ะ
ทีมงานเฮาไปไสเบิดคือบ่เห็นมาจักคนนี่
จักเขาพากันไปไสเบิด โอ๊ย โอ๊ยเจ๊เฮ็ หยังนี่ตกใจเบิดเลย
ข่อยฮู้ได้เฮ็ดหยังกันเมื่อกี้นี่ ข่อยเบิ่งอยู่ได เฮ็ดหยังกัน
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อล่ะ
ฟังเด้อข่อยสิไปเว้าให้ผู้อื่นฟังเด้อ ข่อยบ่บอก ข่อยเว้าเล่น
ซุมข่อยพากันนั่งเล่นซื่อๆจ้า
นั่งนำได้บ่
ได้อยู่จ้าอย่ามาใกล้ๆกัน จะได้อุ่น
คืออยู่บ่
ๆคืออยู่จ้า
บ่อยากไปนั่งฟังพุ่นแม่
อย่าบอกหลายทีมงานเราไปใส่หมดนี่
อ๋อเขาไปหาแนวกินอยู่ รอจักคราว
ปานใดเขาจังสิมา
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็มาแล้วใกล้แล้วล่ะ
มันเลยเวลาแล้วได้นี่
เดี๋ยวเขาก็มาแล้วล่ะ
4-5 ทุ่มแล้วนี่ เร็วๆนะแม่เร็วๆนะแม่
คือสิแล้วแล้วล่ะป่านนี้แม่
จังน้อยแล้วเนาะ ถ่ายจัก5 นาทีเนาะ
ไปเบิ่งก่อนไหนเนาะ
ยิงฉันมาแล้ว ขอโทษหลายๆเด้อ หนาวหลาย นี่ล่ะใครสิปิ้งอันสู้เจ้า
เป็นใครบอก
บ่แม่นปิ้งข้าวจีแหม่ห่อนๆมันหนาวมานี่
ก็คือสิแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
กินกันหลายคนคือสิแซ่บ
แม่นวนกรุ๊บเลยมานี่มามามา
มา
มามา
ปิ้งไฟจุดไฟกันก่อน มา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 เอาเข่ามาเยงเอาเข่ามา
เขียกอย่างนี้ ยกเลยค่ะ
เอาเข้ามา
ยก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 
เอาเข่าเข่าอันนี้ใครนี่ใคร หนาวได้เนาะ
โอ้ยหนาว
พากันกินข้าวแล้วไป
ยังเลยจ้า
บอก
เขาจะใส่สิเต
เออแม่น
จ้าจ้าเนี่ยให้มันแล้วนี่ก่อนเดี๋ยวพากันกิน
ถ้าใครถ้าใคร
พักไข่แล้วแม่
กูว่ามามืออื่นเขาจะใส่สิเตแล้วนี่ แม่สุกแล้ว
มาแม่ยายยาย
หอม
ใครคือหอมจ้าจ้า เอาเบิดเลยไปดิ โอ้ มาเหลือ
จบสิบอสนั่งยังไง
แซงกันเจเจ แซงกัน